โอ้ อยู่ติดกันเล้าไก่เลย อือในป่าขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จีวร มาทำภารกิจไม่ใช่เดินไปหาสาว อุ้ยตายละ หันมาอีกทีในรถนี่คือกระจายเลยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรานะคะจะมาทำภารกิจส่งพิซซ่าที่สนามยิงปืนค่ะ
แล้วทำไมเราต้องส่งพิซซ่าที่สนามยิงปืนคะ
เพราะว่าพ่ออยู่ที่สนามยิงปืน
อ๋อ วันนี้คุณพ่อมีงานนะคะ แล้วก็จัดงานที่นั่นมีทีมงานเยอะแยะเลยนะคะน้องโมก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์ใช่ไหมซื้อพิซซ่าไปส่งที่สนามยิงปืน แต่เราก็ต้องทำภารกิจด้วยการที่สั่งพิซซ่าให้สำเร็จ ซื้อแล้วก็ต้องขับรถเอาไปส่งในค่ายทหารด้วยนะ พิซซ่ามันต้องใช้เวลาใช่ไหมเราโทรสั่งเรียบร้อยแล้ว แต่เราต้องรอเวลาก่อนค่อยไปเอานะคะ ก็เลยมาพักกินไอศครีมให้เย็นๆใจก่อนเพราะวันนี้อากาศร้อนมาก
จริง
เรานะคะกด สิบเอ็ด สิบสอง เพื่อโทรสั่งออนไลน์นะคะ แต่ว่าเราบอกทางพิซซ่านะคะว่าเราขอมารับที่ร้านนะคะ วันนี้ตอนนี้ก็มาถึงที่ร้านแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้บินมาแล้วนะคะ มาถึงร้านพิซซ่าละ แต่ว่ารออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ก็น่าจะได้ตัวพิซซ่าแล้วนะคะน้องโมเคยเข้าไปที่สนามยิงปืนไหม จำได้ใช่ไหมคะจำทางได้เนาะแม่ไม่เคยเข้าไปนะคะที่สนามยิงปืนนี้นะคะ เป็นครั้งแรกก็เดี๋ยวเราจะบุกตะลุยเข้าไปส่งพิซซ่ากัน
จำ จำทางไปไม่ได้แต่จำข้างทางข้างในได้
ว้าวเหรอ มาแล้วนะคะ พิซซ่าของเรานะคะ
หอมมากเลยอ่ะ
กลิ่นหอมมากนะคะ
ใช่ร้านปูนเหรอ
ป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปส่งพิซซ่ากันเถอะ
หนักเนี่ย
ไป ก็จะมี ตัวอักษรติดอยู่ว่าสนามยิงปืน
ก็ไปทางขวา ทางขวาเลยค่ะ
อ๋อ นี่ไงนี่ไง โอ้โห อยู่ติดกันเล้าไก่เลย อือในป่าขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จีวรปลอมตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ นโมเรียบร้อย จีวรอยู่ไหนอะจีวรทางนี้ เดินไปหาเด็กตายละ เจอสาวเดินไปหาสาวเฉยเลย
Oh yeah.
จีวร มาทำภารกิจไม่ใช่เดินไปหาสาว อุ้ยตายละ หันมาอีกทีในรถนี่คือกระจายเลยนะคะ จีวรครับ เรามาส่งพิซซ่าเราไม่ได้มากินใจเย็นๆ ตอนนี้นะคะน้ำโมก็จัดเก็บพิซซ่าใส่กล่องเรียบร้อยนะคะ เราจะเอาไปแค่สามกล่องนะคะ เราซื้อมาสี่นะคะ อีกกล่องหนึ่งจีวรอยากกินนะคะ
กินด้วย
<laughs> เอาอยากกินกันเข้าไป จีวรปลอมตัวเสร็จแล้วใช่ไหม ทำไมต้องใส่เสื้อเกราะด้วยเนี่ย มานี่สิ หืม เราเป็นไรเนี่ย ทำไมต้องใส่เสื้อเกราะเนี่ย เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เอาละ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาพ่อกันนะคะ ไหนพ่ออยู่ไหน สามล้อ เจอไหมคะ
โอ้โห พบทบเอาพิซซ่ามาให้ด้วย
นี่ เด็กส่งพิซซ่าทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ นะคะจีวรก็ตื่นเต้นนะคะมาแอบดู เป็นไงสนใจเหรอลูกเหรอ ตุ้มเลยใช่ไหม โอ้ย
ขับให้
มีพลขับด้วย อันนี้เขาตั้งใจมาเป็น prop เหรอคะ
ใช่
อ๋อ สวยงาม อืม ด้านหน้านี่เขาก็มี prop อย่างนี้นะคะ ซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันจริงแล้วนะคะ
เพลิดเพลิน
โอ้โห ดู แล้วป๊าป๊ากินข้าวยังคะ
กินแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
อ้าว กินข้าวแล้ว
แต่ว่าอันนี้อันนี้บอกว่าดีใจแล้วช่วยได้ด้วยเพราะว่าอันวันนี้อาจจะต้อง อยู่
อยู่ค่ำ อ๋อ ก็จะเป็นมื้อเย็น มื้อค่ำวันนี้
เพราะว่าทีมงานทีมงาน รับรองดีใจแน่นอน
อือหือ เห็นไหม ภารกิจของน้ำโมกับจีวรสำเร็จแล้วนะคะ นี่ทำความดีนะ คือพิซซ่ามาส่งให้ถึงที่เลยนะ จีวรก็มาเจอเพื่อนน่ารักเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนก็แบ่งที่นอนให้นะคะ โดยการลงไปนอนในรัง
น้องเต่าเต้ย
นี่มาเจอน้องเต่าเต้ยนะคะ น้องเต่าเต้ยแบ่งรังให้นอนนะคะ
เล่นเล่น
โอ้ แล้วก็มีของเล่นมากมาย
มีชุดเหมือนกันเลย
สรุปว่านะคะ วันนี้นะคะ ภารกิจของเราก็สำเร็จนะคะ แล้วก็คุณพ่อดีใจมากๆเลย เพราะว่าวันนี้นะคะ ทีมงานทั้งหมดเนี่ยจะต้องอยู่ดูแลเรื่องความเรียบร้อยของสนามเนี่ยทั้งคืนเลยนะคะ ยาวๆไปดึกๆนะคะ ก็จะได้มีพิซซ่าทานกันนะคะ และเราคงจะต้องกลับบ้านก่อนนะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นงานจริง เราจะมาเก็บภาพบรรยากาศไปฝากทุกคนกันด้วยนะคะว่า เขามาแข่งยิงปืนกันเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็อย่างผู้หญิงอย่างเราสามารถเข้าไปดูข้างในได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามมาเก็บภาพให้เนาะ
อาไก่บอกว่าถ้าหนูมือถึงอาไก่จะให้หนูยิงปืนจริง
โอ้โห แล้วก็นโมนะคะเขาก็มีความใฝ่ฝันว่าเขาอยากจะเรียนยิงปืนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูลาดราวกันนะว่า จะน่าสนุกขนาดไหนดีไหมเออสำหรับวันนี้นะคะภารกิจการเป็นเด็กส่งพิซซ่าหนึ่งวันนะคะ ที่สนามยิงปืนก็สำเร็จนะคะ
วันนี้น้องโมต้องขอลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย